ค่าภาษีตาทีดินเดี๋ยวอยากมาเก็บน้ำคนซื้อแต่ปกติเนี่ยทางทีมงานเขาเนี่ยซื้อมาอกเลยโบกเคยบบเคยเห็นเจ๊เถื่อนนะว่าต้องมาเก็บน้ำน้ำคนซื้อมีแต่เก็บน้ำคนขาย<ม>เพราะว่าในบ้านเพิ่นต้องเก็บน้ำคนขาย<ม>เพราะว่าจังไดก็คือแบบ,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 บบคือเขาเป็นคนซื้อเนาะเขาบริครอบครองทีดินเนี่ยตอนที่เขาจะได้ซื้อน,ะน่ะกออ็มีแต่คนเจ้าของเก้าคนซื้อเลยไมมีแต่คนเสียเองนะที่ผ่านมานะต้องเข้าใจน้ำกันนายจอ,อยตัวนี้นะ บอกว่าชุบลุงมาซื้อแบบแบบนี้แต่คืออแบบนี้คือ,อยุ่งยากบ่แม่นเลยแบบว่าน,นี่คือแบบว่าเพื่อนต้องเข้าใจเข้าาภาษีก่อนนะภาษีภาษีที่ดินเนาะกับอ่าใบประทับตาใบเสียค่าเสียอันเวลาานายบงนายบ้านค่าบกาส่งบกสอนี่มันกับคนละส่วนกันมันบกเกี่ยวกับมันบกเกี่ยวกับภาษีที่ดินใช่ไหมว่าภาษีที่ดินหังตัวกวุ้งทุนทนี้เงาทุานี้เนาะอ่าแล้ว มันตกว่าตารางเมตรหนึ่งทรายชสมชติว่าตารางเมตรสามพันกิบสี่พันกิบมาห่างตัวมันเสียเท่ายสามมันบวเสียหอดล้านแหละแล้วเพิ่นว่ามันทั้งมันชุมวลเสียสองล้านคันสมมติว่าเพิ่นว่าว่าค่านายบ้านค่าเสียทตะดินนี่แต่ที่ผ่านมานี่คือคือสองล้านแต่กับชุมลุงกับสิบบุญมีปัญหาอย่างน่สิว่าอ่าอันนี้เพิ่นอ้างว่าเพิ่นเก็บค่าเสียที่ดินเนี่ยค่าค่าที่ดินนะค่าค่าอ่่าาคอันนี้เพิ่นบม่ได้บอกว่าทุกชิ้นทุกอย่างน่ะคือ รวมทั้งเสียตะดินรวมทั้งเห็ดเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างค่าส่งค่าเส้นค่าเสียในพม่าหนี่งคือสองล้านเพิ่มบริบาในนี้เพิ่มบริบานี้นะคันว่าอันนั้นชนลายนจะเกลากับมีแต่ว่าค่านั้นค่ะนี้เนี่ยมันฉีดประมาณห้าแสนเนาะห้าแสนรือว่าแพงสุดกี่นิดก็ล้านเดียวเพราถึงว่าค่าทุกอย่างอ่ะนะเลิ่นนี่มันพื้นที่มันบ่ได้แบบว่าเป็นนาเอ็กตาหนึ่งแมนยุ่งไหมวเอ็กตารสองเอ็กตาร์สิน่ะแบบนั้นนาะเพิ่นแทงนาเขาก็ มันก็เอ็กต้าก็ยังล้านเดียวนึงล,นล้านล้านไปละล้านอ้าวหนอพี่น้องเอ้ยเปิดคิดมาบุญวัฒนาพ่อใหญ่เฮิมนี่สิพ่อได้แต่แจกงเราไม้นี่บ่อยู่บ้านลงบมะอยางนี่ซอยจงซอยจุคือสิบบัมีหนอพี่น้องไอ้เบิ่งแล้วอ่าจะตามอ่าตามสถานการณ์เบิ่งละ คันอีกมือนี่นี่คือสามมือซ่อนสี่มือซ่อนแล้วพี่น้องเอ้ยอันเก่งนะไม่นี่พี่น้องเอ้ยว้าต้องมือว่านี่ทางอันสาวไออุพี่น้องเนาะกับเมยตู่ผมแดงพี่น้องแก่งให้กินว่านี่ก็แซ่บคักแซ่บแน่นั่นก็ได้มาบัดท,ที่นี่พี่นอ้องเนาะป้าตัวทางเบาเยาเสียงต่ำใบยญานั่งพี่น้องเนาะอ่า เสียงสนันพันพืชพี่น้องเอ้ยผุ้น่ะป้าเอ้าเอาพี่น้องกลับสบายดีเด้อเบาเห้าเอ้ยโดยเอ้าสบายดีโดยทำย่านั่งลุงเลยอ๋อสีแกงน้อยอีกแล้วมื่อนี้นะแกงน้อยเลยเอาเอาเอามือว่านนี่กลับมือก้อนนี่ทางสาวจอยสาวอุพนซอยกันแกงให้กินมื่อนี้มาลองซิมสีมือเบาเหงาพี่น้องกันเมื่อนี้โดยบัลลังก์แล้วโอ้ยคือกันข่อยมีสูตรของข่อยแล้ว ใส่หลายเส็บลายใส่หน่อยเส็บหน่อย hmm. สโลแกนของมันเป็นสูตรเจ้าแล้วสูตรคือกันคือกันบ่ะใชกันแหละไผยอยากเสบ็บคือใส่สูตุหลายพี่น้องเนาะโดยเฉพาะเป็นนัวตาจองพี่น้องเไยนัวขักนัวแน่นนัวเข้ากระดูกยีดีรอได้นะั่นนะปอขุกสมัยนี้นี่รุ่นนี้ยังบุบบุกอยมีดได้บอกยาวรุ่นนี้น่ะบุกหินอะไรรุ่นนี้น่ะหางเคือนไปนี่น่ะหางเคือนไปนี่ เอามาที่ใช้ใคุกนี่นะจองนะคุก็นบ่โดยคุกมีตู้นี่อ๋อดึกดุนดึกดำบนได้อยชีบอกเลยนี่นี่สูตรแกไม่แซ่นคือย่งนั้นโดยนั่นานั้นเกี่ยวบเืองแท่นอย่างเง้ยเขาเบือเขาเบี้ยเลยบ่มากไหมเออใช้อมีอย่างอย่อ๋อ โอ้โหเต่าก็รื่องเต่าแบบโบราณโบราณเลยอันนี้นะบเบอร์จานอะไรอ่ะเออเฮ็ดเองได้บ่เน,นี่ยนะเองอีกลอ้าวใส่ต้ตมกินดีมากเลยโดยเออใช้ทางทีมงานไปใช้เบอร์แชร์ด่เนี่ยย่านคนออกไปห้องท้องก่อนลุงเลยมับนเบาไหวเลยหิวข้าวไปหากินข้าวกินน้ำก่อนเออห้อ,ของข้อไมทั้งมากเสกี่ยงแล้วอ้กต่ตอนแรกพูดแล้วหรอปาตุ๋นะ พื่อแลเพื่อทัวกับบรธรรมาดาไดนะ้เนาะโอ้เพื่อเพื่ออันม,มับนบ่มีมบ่งงานมันท้บ่บด้มีครบุงเลย,ยเล่นเอาหันเนอาวนี่เน่นป้าทานพูดไปเก็บพักขยีงมามอาู้วนะวววววววด,ดวววาวาาาวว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 นี่วววววววอวววววววยวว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 อวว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 ตวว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 ้ววว้่ว<ๆ> อแรกอะไรเช็ดได้ไหมนี่นะเช่น้ำเบ่โอ้ยมันกบวยแซบเด้อาใส่เบิดลเผบ่มักเด้กบดุงบ่มักยุ่วแต่ว่ามันมันมันเกิดไห้มันละเอียดละเอียดกว่านี้กว่านี้อย่างใส่น้ำก็ได้โดยอ่าใส่แล้วต่ำมั้ยโดยต่ำขี้เซาต่ำขี้เซาหน่อยมาให้ลคอยเชืยร์ดีนะม่บ้านนี่นะต่ำนี่มันต้องไม่ยิ่งเบาเด่นไหมเอ่ยขยับยี้เ้าหน่าขยับยุ่ยโดยให้น้องเพิ่นต่ำก่อนอ่าคุกนี่ไหมอู้ ชุดยอดเลยพี่น้องไอ้โคกเลยอ่าถือว่าอู้ยนังไก่พักกันยังหอมห่วยห่วยเนี่ยเอาทำมายอดไปคุ้มหมาะไปใช่นีมนี่ยอ่าเฮือนยี่ใส่เฮือนเจ้าน่ะนี่ลอ๋อหลังนี่บ่หลังที่มันแบ่งคายดินให้นี่บ่เออบ่ได้เกี่ยวเข่าบ่เกี่ยวยุ่แต่ว่ามันยังไม่เคยได้ซุกบดอ๋อมันยังไม่ซุกเบิดเนาะอ่าผัวด้สั้ ปัวน,นอนหน้าเ<ด>มียอยู่เพื่อนเอาลูกเบอร์อะไรเอาลูกแม่มาแม่ตะไคร้จิโร่ก็เลยแวะมาบ้านก่อนอ๋อไปขายจิโร<ด>่ได้เท่าไรแล้วมื้อนี้ได้เท่าไรเมื้อนี้ขายจิโร่ในห้นสิบพันในห<ด>ันสอ่าก็ถือว่าดุได้พี่น้องยบ้านนี่นี่อ่าหุมฮุมมันว่าอย่างอันหุมหุมไม่กระถินเท่าไม่อย่างเง้ยเออกระถมกระถินบนังกระถินเท่าบ่ อันทมันทีก็เจ้าขายใลายอยู่บ้านเจ้านะเนาะเต็มอยู่หอนย่ามอึงกับอยู่บ้านนี่บ่อึงเรออกไปขายนะมีแต่บ้านนี่แบบอึงบ้านนี่ก็ออกไปขายกบเขียดอยู่หันเบิดพี่น้องเลยอ่าบ่อยเหคือบ่รตัมหมกเพชรหมกเพชรขบือใส่เด้มบ่อยเหงาปบ่มาบ่มาจะมัเงี้ยวนี่นะมันเป็ดก้างไม่ได้กินมันพูดแท้เออมาทำปีี้กัย่างกิเลนเอา ช่างว่าเทสพไพศิคเดียดอ่าขัดเห็ดสะอาดจ้านกับวูศิคเดียดได้บ่น้องพันตำละเอียดสิได้กับคักยี่แล่เข่าบ่เอาบ่มากกับบัมากเอาตำใจเจ้าเจ้าตำใจเจ้าโดดสิได้โดยโดยเอาน้ำเทใช่ป่ะนี่นังใช่ให้บ่ย่าเห็ดด้วยบ่ย่าเห็ดด้วยอ่าใช่หน่อยใช่ได้ก็ว่ากันบ่าที่ไ่นมาแต่ขายจีโร่ได้บ่เาียบฮะเพื่อเพื่อสิได้แล้วบ่โดยมีลูกจะโคตรไหนสาวมีสาม อ๋อบ oh, no okay. uh, ุเป็นน้อยธรรมดาได้นี่น่ะแล้วฮะนุได้ไงพิคีนุพิคีนูพี่น้องเอ้ยยุ่มกันมาจังปีเลยครับผัวห้าปีแล้วหกปีแล้วลูกคนใหญ่จังปีแล้วแปดปีลูกคนใหญ่แปดปีแล้วโอ้จปีแล้วคนใหญ่แปดปียุ่มกันหาหกปีบ่แม่นและว่แม่นและว่แม่นบ่แม่นจำมาได้เลยซิปปูได้ซิปปลายพูได เบ,บอร์สิบกันเก้าเก้าปีสิบปีสิปีพุ่นละพอดูคนใหญ่มันกับแปดปีแลละเนาะหนอยน้ำมันว่าตำยา낭เพื่อนเลยโอ้เนาะมาแม่จอยมาแม่มาแม่โอ้ถือใบตะด,ดินห้วนอยู่เจ้านี่ เรียบร้อยจากนี er so ้หายใจงี่น่ะยี่ห้อแล้วขี่มันล้วนบานต่ำเลยตำโอ้ยสบายดีบ้าลุกเพิ่มโดยสบายดีผุดธงบุญเพื่ออะไรสบายดีเยอยังพันถึงงี่นี่นะเนาะเบ้าจซื้อริงแต่มันหมดสมควรชี้คิดเดียดได้ดีได้เนาะมันหมดสมควรชี้คิดเดียดได้แต่ข่อยแกงแต่เทียข่อยก็ยังยี่ตลอดโอ้มันกะเมียนยูกินหลายคนเนาะหลายคนเกาเข่าปากคือเกาอะไรเข่าปากยูแต่มันกะแบบว่า ให้ตามมาซะเพื่อความสบายใจเพื่อควาบสบายใจว้าเห็นไหเแกคันลุงยี่สุดก้ากินย่บจอยโดยสบายดีคันลุงยี่กินมอท่านงามงามมือช่างเห่ะแต่สาวนี่ยี่เขาก็กินนะเพราะว่าวิธีการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่ บอกงามโอ้ยเยาวชนวรซีเ้อพี่น้องไยี่ก็กินเบิดนันแหละโดยโเออใส่ขบือลายิเดียบ่ยเาวบักเพี่ใส่ลายเ้อเพ็ด้เพรอ่บ่าลุงเพิรมแล้มากินพริกให้รายำเบิดคุกนะพอล้วพอยใส่พริกเลยเหรอเออพวกกรแย่งแล้วไปเอาอยู่ทงหน้านี่เมื่อกี้นี่แ่น่งบจั่นี่จัดเป็นสบายใกล้คากระดีน้อมเพิ่อนี่งนาะบ้านนี่เนาะโอ้คัาบ่าลุงเพิรมโดยเนาะจะตัด บัวดูอันเจ้ากับบเทน้าหมอกคักๆแน่เห้น่ะแต่เทแล้วบัวยีนี้มันก็นนี้จุ้อจุ้อแล้วนะเออมันเตกใส่ตานะเนาะมันก็ไปคุ้มหมอกันคุ้มหมอกพ่อมีคุ้มหมอกอ่าใช่ให้บันถือไปถือมาเมื่อกี้นี่ใช่ไหมให้ลุงเบิองนี่นะยังไม่ได้เห็นในขั้นตอนที่เพิ่นเบิ้งเพิ่นยังกันในที่นี้หน่อยลุงกะออกเบิ้งอยู่บนท่านอันคือดูเดือดเรื่องอันนั่นนะ ทำสเตลแล้วมันก็ไม่ห่วงภาไในคือกันแย่างวมันจี้หรือจี้โบได้เอามันเดืองหรือมันแดงโดยโดยเพราะมันมันมันเห็นเห็นโลโก้หรือว่าสัญลักษณ์ของของอ่าอ่าแต่แต่ละประเทศชาตินะเขาเรียกว่าไงมาได้แดงก็ได้โบเดืองเด้แดงก็โบนี่กิยไปหน่อยได้บ่ไงยะถ้าพัาไกลๆอ่านบูเรื่องอะไรอยู่เราคยฟังกคนเรื่องนี่ เรื่องอยังอีกคุณเคยถามยอดนี่มื่แทนอ๋อตอนแรกก็ค,กกคือในบ้านเพนันจะเก็บเงินคา่าอ่าภาษีตาที่ดินเดี๋ยวอยากมาเก็บน้ำคนซื้อและปกติน่ทางทีมงานเท่านี่ซื้อมาแหละโบเ่บเคยเห็นจักเทื่อนะว่าต้องมาเก็บน้ำน้ำคนซื้อมีแต่เก็บน้ำคนขายเพราะว่าในบ้านเพิ่นต้องเก็บน้ำคนขายเพราะว่าจากในก็นคือแบบคือเท่าเป็นคนซื้อเนาะเขาบริครอบครองที่ดินเนี่ยตอนที่เขา่าเจะได้ซื้อน่ะ ก็มีแต่คนเจ้าของเก่าคนซื้อแบบมิแ,แต่เพิ่นเสียเองนะ <t> ที่ผ่านมานะต้องเข้าใจน้ำกันนายจอยตัวนี้นะบร <สด S 2> ิเวณว่า,าสมลุงมาซื้อแบบแบบ,แบบนี้คือแบบนี้คือ,อยุงยากบุแม่นะแบบว่านี่คือแบบว่าเพิ่นต้องเข้าใจเข้า,า่าภาษีก่อนนะภาษีภาษีที่ดินเนาะกับใบประทับตาใบเสียค่าเสียอันเวลาานายบงนายบ้านค่าบกสบกสนี่มันกับคนละส่วนกัน มันบวกเกี่ยวกับมันบวกเกี่ยวกับภาษีที่ดินสมมไหมว่าภาษีที่ดินหังตัวกุ้งทุนนี้ยาวาทุนนี้เนาะอ่าแล้วอ่ามันตกว่าตารางเมตรหนึ่งทรายอ่าชุมว่าตารางเมตรสามพันกิบสี่พันกิบมาหั่ตัวมันเสียทรายสามมันบวเสียฮอดล้านแหละแล้วเพิ่นว่ามันทั้งมทั้งมวลเสียสองล้านคันสมมติว่าเพิ่นว่าว่าค่าในบ้านค่าเสียนทะนนี่แต่ที่ผ่านมานี่คือคือสองล้านเนี่ยค่ะชุ่มลุกกับสิบบมีปัญหาอย่างนี้สิว่าอ่าอันนี้เพิ่นอ้างว่าเพิ่นเก็บค่าเสียที่ดินเน ค่าค่าที่ดินนะค่าค่าอ่าค่าอันนี้เพื่นบม่ได้บอกว่าทุกชิ้นทุกอย่างนี่ยคือรวมทั้งเสียตะดินรวมทั้งเฮ็ดเอกสารทุกชิ้นทุกอย่างค่าส่งค่าเส้นค่าเสียในมุมในบ้านหนี่งคือสองล้านเพื่นไ่ได้บอกในนี้เพื่นบอกในนี้นะคันว่าอันนั้นชนลายเนี่ยจะเก่ากับมีแต่ว่าค่านั้นค่านี่เนี่ยมันมันเฉดประมาณห้าแสนเนาะห้าแสนหรือว่าแพงสุดกี่กนึล้านเดียวาพอถึงว่าค่าทุกอย่างอ่ะนะเลิ่นนี่มันพื้นที่มันบ่ได้แบบว่า ่อาเป็นนาเอกตาหนึ่งแม่นยุ่ยไหมวะเอกตาสองเอกตาสีนะแบบนั้นนะาะเพื่อนเท่หน้าเขากะมันกะเอกตาก็ยังล้านเดียวนึงล้านล้านไปล,ล,<อ>ละล้านไปละล้านนะแต่ว่านี่มันเลินนี่ซื่อนะแล้วเพื่อนจะมาเก็บสองล้านสองล้านนี่หมายความว่ามันมีส่วนต่างอย่างอื่นแล้วเจ<ช>้าก็ต้องว่าตามละเอียดมาว่าส่วนต่างมันแบบใดแบบใดนะสุภาพจังเข้าใจหรือว่าก่อนเขาชีซื่อนี่เพิ่นเพิ่นก็ต้องบอกว่าเออ อยู่บ้านนี่นี่ต้องคนซื้อเสียเองเนอะสองล้านนี่ทุกสิ่งอย่างเสียเองเบดนี่เฮาเฮากับจะได้หู้เป็นเมล่อเฮากับจะได้แบบว่าอ่าจากอันนี้มันต้องต่อรองราคาน้องอีกนะว่างไงซะแต่ว่าอันนี้แต่ปกตินี่ชุมชุมุงซื้อแต่ไหมาเนาะบุญนวดแต่ไหมาเลยบ่มีว่าสิเพิ่นสิมาเก็บน้ำเฮาเฉพาะอันนี้นะมีได้แค่ผู้ซื้อให้แนนมีแต่ว่ามีแต่ว่าค่ามิกค่าซอค่าปุ้มค่าเสียเวลาค่าจ้ำก่าจ้ำนั่นจะมีแรงนั่นเองนี่ เพิ่นคิดประมาณล้านล้านหนึ่งหรือว่าล้านเอ็ดล่านสองนี่ก็คือสำนั่นนะอันนี้เพิ่นว่าเสียที่ดินเสียที่ดินสองล้านคือแบบว่าหมายความว่าที่ดินที่เขาซื้อนี่นะมันเสียภาษีแต่มมัันนก็อะได้เสียไรมากนะคันว่าชั้นเนาะมันแบบนั้นนะมันก็ต้องเข้าใจมันก็งงบนเตียงแล้วก็เลยแล้วก็เลยแบบอยากสอบถามแล้วก็อยากอธิบายกันฟังแบบมันโมเมนต์แบบนี้ มันมันก็ต้องเข้าใจนะเพราะว่าคือลุงซื้ออยู่บ้านบ้านสแลวกะเขาบริสิทธิ์ค่าที่ดินเขาเสียค่าในบ้านอำนาจการปกครองอในบ้านในโฮมะบบอะไรกะบกสบกสอ่อสออาพวกคนชนรายไม่ไมนช่นแบบน,น,น,นั้นนะแมนอะกับนี่ยนั่นหนึ่งล้านกับหนึ่งแสนกิฟ์เพิพ่นบม่ได้เล่าเรื่องที่ดินเพิ่นบม่ได้เล่าเรื่องตาดิน,พนเพราะว่าตาดินเนี่ยเพิ่นเสียอยู่แล้วเสียทุกปีเสียทุกปีนะแต่เพิ่นบม่ได้าใส่ค้ำมือถือแต่ปกตีเงินก็เลยค้านเมื่อกี้นี่นี่ย กับโบปฟกเนาะจอยเนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็เลยเล่าแล้วเอาไปมาไหนเราบอกว่าเราบุหู่หาเอื้อเนี่เราบอกว่าเพิ่นเพิ่นเก็บแบบนี้คือฮีดเพิ่นเก็บแบบนี้โบแม่นเท่านั้นเท่นั้นโบเกียว์เท่านั้นบบเกียวพีโบเกียวบโเกียว์แต่ว่าเราบอกว่ามีบ้านโคกบ้านดงมะยางมีสามสี่บ้านนี่นะเขาเก็บสองสามสามบ้านอันเก็บแบบว่าสองร้านสองร้านนี่เขาว่าเขาว่าอ่าค่อนข้างสินักเติบยู่แสดงว่ากดนี่ตั้งขึ้นมาเอง ามบ้านยหมายเขาเอาเพิ่นตั้งขึ้นมาเองเพิ่อนโดยที่จริงๆนะคือใบซื้อขายเนาะมันก็เสียมันก็จะมีจํานวนอยู่ว่าสมมติว่าอ่าประทับตาเนาะแสนหนึ่งค่าบกสบ้านแสนหนึ่งอ่านายบ้านสองแสนนู่นนี่นั่นมันก็ตกประมาณล้านนหน่อยๆแม่บอกจอยใบตาดินนี่คือเจ้าของแล้วจังไหนแล้วก็เสียตลอดอยู่แล้วนั่นนะแม่หมล่ะมันบริเกี่ยวกับมันบริเกี่ยวกับอ่าว่าว่าเขาซื้อใหม่ไล้เ้าสิไปเสียครับที่ดินถนนที่ดินอย่างนี้ะมันบริเกี่ยว พอใบนี่เขาก็ซื้อเองเขาเม่นไหล่ะใบนี่ก็ซื้อเองเหมือนกันจอยหรือว่าเพ่อามาเป็นบอกแต่เอาม้ายังก็ตามแต่ใบนึ่งมันแค่สองพันกีบหนึ่งสองพันกรีดสามพันกีบหนึ่งนะถ้าเพี่ชิมาคิดอ่าถ้าเพี่ชิมาคิดแบบว่าอสองล้านลุงก็ยังตกใจเลยปุ๊บสองล้านคันสองล้านมันก็มาเขามามันก็ต้องให้เจ้าของที่ดินบม่ได้เสียเพราะว่าเขาเสียไม่ได้เพราะว่าที่ผ่านมาหมายความว่าเพิ่นบม่ได้เสียกันว่าจันแล้วเอ้าอีรีแล้วมันคือบม่ได้เสียภาษีกันว่าเขาขายที่ดินต้องมาเก็บค่าภาษีนี่คือเเพพ่่นนใช้คบูก คือว่าเพิ่นใส่ค่าอ่าบอกไงว่าค่าเพิ่นเสียเวลาค่าปึ้มค่ามีค่าสอเพิ่นค่าเพิ่นแลีนค่าในบ้านค่าบกสบกสแต่ก็ยังนักอยู่เลยมันมันมันกะถามว่านักบอมันกะเอ่ามันมันเพิ่นเคยเก็บแบบนี้เลยนั่นแหละแต่ก็ยังนักอยู่อยู่บ้านเทาน่ะอยู่บ้านเทานี่คันว่าลุงจำบ๊อพิษนี่คันขายที่ดินนี่ในบ้านเส้นนี่ประมาณสามแสนอ่าสามแสนแต่ว่าขึ้นไปทั้งอ่าบ้านบ้านชั้นเลวตอนนั้นกะสองน่ะลาดหนึ่งแสนบ้านชั้นเลวนะ นี่แหละเตระมองเตละบอลนไ้เงินเก็บหรือว่ตู้เีบรอเงินน่ะเจีบนะไ้เีไปใช้กันเียบทงม่ไหเอไไปหมดเลยไปแล้วไปหมดแล้วซนลยกอซนแล้วมาปตูมาจะสวนบ่บังจากเอาเงินเดิม เอาเงินไปเข่าไว้เตาทานเลยวะหมดแล้วไปเตาถานเลยแหละเออเดเนาะเดี๋ยมามิเตหหากินเข่ากินน้ำก่อนบะนี้พี่น้องเลยโอ้เพื่อสิเลียวกับเฮือกเติบเยอะหน่อยนะปไาซะนำลาเลยโดยสบายดีเด้อเจ้าะจะโดยอันนี้ลุงกับพวกท่านได้เห็นนะพี่น้องก็จะว่าเห็นได้ในคลิปทั้งทีมงานเพิ่นถ่ายหรือต่ำป้าต่ำดงไปดอดเบิ่งไปหันแหละแต่ว่าเบิ่งก็คือสิหน้าทางนี่12บสองเบ สิบง nhau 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 มันมันฟังท้นั้นดิจะมันบทอกันนะขางหนึงางนึงยงนี้ยสองขางทั้งนั้นสห้าอ๋อฟังทงห้าฟังท่นีบมันเบอไปนนึงเนาะเบอรไปทั้งหลังพอได้เห็ดหมองของน้ำของนพอได้ปลูกพักปลูกห้ากินเดี๋ยวสมมนว่าเราซื้อดีนอนตอนหยาสิแล้วประทศนี้ คันว่าเฮเทียนเฮซานนี่ยเพอตู้ก็เป็นตู้แล้วชิมาอยู่อยู no. So, no, no? Uh, ่บ่อได้ทำแล้วบ่มาอยู่เนาะอ่าว่ไงก็แล้วกับอย่างไรแล้วก็ชิมาเนาะเพราะว่าเราบอกว่าลูกอยู่ใช่กับอันนี้อยู่หันเราเพราะว่าฮะเนาะเพราะว่าคันชิมุนใหตัวมาอยู่กับลูกสองคนแบบชิมุนตัวไปหันไปนี่ไพสีเอาลูกเอาเต้าเนาะว่ไงซะอ่ามันบ่มีคนเอาลูกเอาเต้ากับตัวนี้กับหญ้าอีเลฟินอย่างเงยมืออันนี้เนาะก็คือ ทางประตูก,ก็เป็นตู้แล้วก็บ,บริยากทิมลโบลานณนะเพื่อนเอาว่าไงไปใส่กระปน้กากันเราแต่ว่าอยู่หันมันกับบริเมนอดีโนนของเล่าเลยตรงเป็นดินหน้าสาวกับของเมย์แล้วหรอเพื่อนเชนเดเบงขายเพื่อนเพื่นเชนเดเบงซ่านมป็นมอจอย,ยว่าไงว่าดินของอหน้าสาวเพื่อนเสีให้กับห้เพื่อนมยวยเลยครับเอากระบ,บอกได้ว่าไงซะมันเป็นมูนเมย์แล้วกับหน้าสาวแล้วเพื่อนห้ยยู เอาเอาพี่น้องเลยตกลงราคากงนกะเท่าไรนะสามหมื่นแปดพันบาทป่จอยอเออโดยโดยตกลงซื้อขายกันเรียบร้อยพี่น้องเลยทางทีมงานถ้ากัดอ่าออกไปกินข้าวกินน้ามกนบ่ใบาเงาหรือว่าใน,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 นไรนะไปโดยโดยไอ้ว่าอันนี้บ่บุญ ทางกันว่าอันนี้แหมัมกลินฟ้าไม่เบาเบงามงเน่เบมึงเน่เห็นหรืาเบล่างเน่เห็นอ่ะจัง,งจใดก็มันเป็นดินของน้องจ้อยแหละหานแม่เฮ้ยฮะ<า>เอาหานกกมานี่แล้วหานเอามาก้านเลยฮะเอาไอริหานนี่ก็ได้กินแล้วพห็นห่าหมักดินฟ้าผนามากงาม,มางา,มากนะเนี่ยมากพอดีกินเลยฮา ต้องหม้อแกงพี p, okay. ่น yeah, yeah. ้องเอ้ทีจอยกินข้าแต่ว so nice ่าจอยตัวน่ะแต่ว่าเป็นลมเลยเฮ้ยกินข้าวกันน้อยเฮ้ยอ่าตายพี่น้องเอ้ทีมงานกิเลสบากเฮ็ดกรรมกันพูดอีหยังเอาศาสตร์าสตร์ทีเงี้ยนะบ่จับปูเด้่กินข้าวห้าข้าวตองนี่เอาัปแบบนั้นเอาแบบนั้ใครบอกเอากินแบบข้าวห้าข้าวยังดนวยนะพากันย่องกันแบบนี้นี่เป็นไงกินแบบคือคนละวานนี่ได้ บ่ยังบ่ครับบ่เนี่ยแท้นี่กินล่ำล่ำเทือบื่อเรื่มทีก็ได้อ๋อหูพ่อเนี่ยพี่น้องเอ้ยของแท้พวกน่ะคอยๆเนี่ยฮะของเจ้าบ่ค่ะคอยห่อเขามากินเลยเลยเลยปอหอห่อเขาห่อเขามากินเพื่อนวะมือห่อได้รู้คะน้ามือห่อได้เอ้าเจ้าหาดจะห่อบ่อะคอยห่อจะหึงไงได้ห่อคอยนะเอ้า คอยหลายมืออยู่ข่อยกินไปแล้ข่อยกิน,นพี่น้องกินเป็นไรชีแรกบางทืเอมากกับชีได้เนี่ยมากมากับเฮ็ดกินเฮ็ดยากเฮ็ดกินแบบนี้เนี่ยชิมือเนี่ยมันบ่ได้มีได้เงินที่ไปกินร้านกับเข้าอาหารตามสั่งแบบก้อยแบบลาบโบมีแล้วกินดีอยู่ดีลายกับไอซี่คนก็บว่าอีกมันบ่มีกินดีอยู่ดีนะคันว้าวก็บว้านะคันเฮามีกินเดี๋ยวนี้มันบ่มีกินนี่แหละเลยนยแค่เงินตัวเดียวนี่แหละเดี๋ยวนี้มันอยู่บ่ได้เงนตัวเดียวอะไรพี่น้องเลยโดยอตัวพิงเนาะเอาเอาพี่น้องเลย อาทางน้องจอยเพิ่นเมื่อเอาติปเข้ามาเฉนบ่ฮะเนอะผู้ฮู้ยสะอ่อนเต่าได้พี่น้องเอ้ยผักบ,บ่เฮ็ดเองกับมือได้หาิไปอยู่ไสก็ได้เนาะพี่น้องคนบ้านเฮานี่แบบว่าบ่เลาะบ่าบาตายบา่บ่าตายเด้ที่นั่น่ะบ่มีเต่าดังไฟก็เฮ็ดแบบเต่าแบบแบบอันนี้ข่อยเคยเห็นตั้งแต่ขอ่อยน้อยๆตะก,กี้ผู้บบอยู่หน้าบ่อยู่หน้าได้บ่ยวาแม่เดือดชิบชัง่ไม่แเดือน12เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นเฮ็ดขังลมเพิ่นเฮ็ดขังลม แบบนี้นี่เ้าเรา่ต้องเทน้าออกได้ข่อยเมย์นั่นเก่งเลยแซ่บๆเลยเราไ่ต้องเทน้าออกแบบว่าเก่งเลยน้ำเดี๋ยนั่งเทใส่กับเก่งปรุงค้านี่เลยเอาไปนัวไปรสใส่เลยบาเนื้อไปเจ้าหน้าต้มยังใส่นี่นะหน้าต้มนี่เอาน้ามยังใส่น้ามต้มนี่นะหน้ามน้มไม่นี่เอาน้ามันเดี๋วอ่ะหน้ามันในกระถางชาลิดเนี่ยว้ยต้มเก่งเลยรถโดยคักพูดนะฮะพี่น้องเลยเนาะอันนี้ก็ทางทีงานทางเบาเนื้อพิเ็ษกับข้าวกับหน้ามากินมาเนี่ย แกงน้อไม้บชะโนดเสียจีนังเข้มบอ๊อน้ำปากเด้อะโดยแซ่บบัวเสบีบเขาก็ย่องกินเบิดคันว่าเอาเห็หดเนี่ยนี่แหละทั้เพื่อกินเลยเพร่ะต้องว่าบัวเสียบโดยท่านแบบคนคนเห็ดตรงนีง้ก็นั่งจเห็ดโดยเมื่อกี้นี่กับพอดีอันนี้พี่น้องเอ้ยอันมาอธิบายให้ทั้งมาบุญทั้งมาชัชจอยได้ฟังกันว่าอาให้มันหู้เรื่องภาษี่าภษีบที่ดินเป็นว่านาสองล้านเนี่ยทั้งมาเตียงเพิ่นอันนี่เลยราเราเราบบ๊อบไงคือเรา เราตกใจอะไรลุงก็ยังตกใจนะว่าเอ้ามันมันดะใส้แบบนี้นะค่านเพื่นว่าว่าเออขามิคาซออยู่บ้านนี่เนี่ยคือธรรมเนียมนี่สองล้านเด้อเป็นบ่กะเฮาก็สิได้เฮาสิได้ฮู้ไปเลยนะว่าสองล้านคือสองล้านนะวันเงาเป็นแบบอะคือบ้านซะแล้วกะล้านล้านเอสเป็นบ่อขามิขาซอที่แมนขามิคาซอล้านเอสมันรียว่าข้าเสียพระตาลงตาดินตายยังนอกนั่นนะคือขามิขาซอ่นเก็บแบบนั้นล้านเอสตัวเด้อออกเท่ากันนี่แลยสามหลักคนละครึ่งอ หน่อยแต่อันนี้นี่คืออ่าอยู่บ้านเชลล์เี่ยเพื่อนให้ี่ยออกเองคนซื้อนี่แหละออกเองเลยก้าใครไปซื้อนั่นออกให้พร้อมกันเลยเออจะอ่าเตละบ้านแต่ละเมืองมาคือกันคอยกันนะนะโดยโดยคนละครึงจนเจือกันไปเนาะโดยโดยพี่น้องเอ้อันนี้กะกำลังสีเก่งน้ำมัน้ำมันอยู่อ้าวหัวยาวย้ยโอเคสบายดีพี่น้องก่อนเพื่อนน้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งกันว่ากินข้าวกินน้ำน้ำกันก่อนพี่น้องเนาะ คุณทั้งบูบุญกันได้ทีได้ทางเลยก็โจเลยบายที่นี่นอกบูบุญเนาะอเอ้าสบายดีเด้อโดยเอ้านอกพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับอ่าลุงพี่น้อยมาพอ,พอทั้งบูบุญบ่ยเย้าทาั้งทีมงานพีน่น้องทั้งน้องจอยเพิ่นกคดีมุกดีใจน้องเพิ่นผ่านพ้นไปด้วยดีนะพี่น้องตอนแรกกับอ่านึกว่าสิมีปัญหาเรื่องนี่แหละพีน่น้องเรื่องค่าผ้าสง่งผ้าสีนี่แหละสองล้าน,พนาเพื่อเชิญว่ามอเตียงก็ได้เสนอไปว่าทั้งอ่าผู้ขายล้านหนึ่งแล้วก็บห้างเฮาล้านหนึ่ง สดชอยกันไปเนาะ่สิญยุนได้พอแล้วพูดเดียก็คือว่ามันนักโพดะกัเลย,ยจบกันเรียบร้อยเลยนเนาะเพ่อนาะอ้าวสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องขอ,ข,อขอบคุณขอบคุณขอบพรขคุณใจพี่น้องในลาลๆอยู่ดีมีแห้งจะเจ็บจะจนไปเด้อเพี่อนเด้อสบายดี